อาจจะมาแปลกนิดนึงนะ แต่วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถ BENZ C180 นะคะ น้องเบนไม่ได้รีวิวคนเดียวนะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแขกรับเชิญ หรือเป็นกูรูก็ได้นะ เพราะว่าท่านนี้เนี่ยเป็นนักแข่งด้วย แล้วก็เป็นผู้ที่ขับรถมาเกือบทุกจะยี่ห้อเลยนะ เรียกได้ว่าจุดไหนจุดไหนที่สงสัยนะคะ วันนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเบนเหมือนเดิมนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่อุบลราชธานีนะคะ รีวิวนี้นะคะอาจจะมาแปลกนิดนึงนะ เพราะปกติแล้วนะคะ น้องเบนจะมาพร้อมกับรถอีโคคาร์น่ารักน่ารักนะคะ แต่วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถ BENZ C180 นะคะ เป็นรถปี 2012 แต่อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเบนไม่ได้รีวิวคนเดียวนะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแขกรับเชิญ หรือเป็นกูรูก็ได้นะ เพราะว่าท่านนี้เนี่ยเป็นนักแข่งด้วย แล้วก็เป็นผู้ที่ขับรถมาเกือบทุกจะยี่ห้อเลยนะ เรียกได้ว่าจุดไหนจุดไหนที่สงสัยนะคะ วันนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดหล่อสุดเท่เลยนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นเจ้านายที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณมงคลจุลทัศน์ค่ะ
โอ้โหชื่นชมกันเหลือเกินชมกันเองสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเด่นรถดีที่น่าใช้นะ
ค่ะ
เป็น Mercedes-Benz นะครับคลิปก่อนเรารีวิวเจ้า อะไรนั่งนุ่น
น้องถั่ว
ทัวน้อยบอกเขาเรียกเราเรียกทัวน้อยเนาะนะครับทัวน้อย C Class 2คันนะครับก็ถือว่า ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับลูกค้าสนใจมากเพราะราคาไม่แพงน้องเบนเพราะมีคัน
ใช่ค่ะ
199,000 แล้วก็
ค่ะ
249,000เนาะ2 คันที่เรารีวิวไปแล้วก็ปล่อยไปแล้วด้วยนะครับทีนี้ผมจะพามาดูอีกคันหนึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่านั้นวันนั้นเราดู
ค่ะ
W203 นะครับแต่วันนี้รุ่นใหม่ขึ้นมาเป็น W204 คันนี้มีความ
ค่ะ
ทันสมัยมีการพัฒนาตามรุ่นของ Mercedes-Benz จากค่ายดาว3แฉกน้องเบนเห็นไหมครับรุ่นนี้สิ่ง้
ค่ะ โอ
ที่เห็นเพิ่มเติมก็คือ
นี่ค่ะ
เขาไม่มีเสาแล้วนะ
อ๋อค่ะ
เขาแปะติดบนฝากระโปรงนะครับเพื่อไม่ให้รู้สึกเกะกะนะครับหรือบางทีคน เช็ดรถก็ไม่ได้ขัดใจนะผ้ามันจะไปเกี่ยวหักอยู่เรื่อยเลยนะฮะแต่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เรียบไปแล้วนะกระจังหน้าความเป็นสปอร์ตนะครับความเป็นสปอร์ต
ค่ะ
ดูแล้วเป็นสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้า3ชั้นนะครับฉีดกระจกหน้าทุกอย่างออปชั่นให้มาครบไฟ
ค่ะ
Daytime Running Light ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้พัฒนาใหม่เป็นเกียร์7 สปีดแล้ว
เกียร์7 สปีด
นะครับเขาเรียก 7 Tronic นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตสำเนาเล่มก่อนคันนี้นะครับเป็น C180 Saloon AMG นะครับ W204 เครื่องยนต์ 271 271 เนี่ยนะครับขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดู
ค่ะ
271 คือเครื่องบล็อกใหม่ที่ใช้ ที่ใช้เทอร์โบนะครับมาแทนคอมเพรสเซอร์นะครับจะทำให้ทนทานกว่าไม่จุกจิกนะครับอยู่ข้างบนหนูจ๋านะครับถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นเดือยแหย่ออกมาใช่ไหม
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่
ในรุ่นนี้เปิดง่ายนะครับเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปอยู่ข้างบนเปิดล็อกตรงนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะมีเดือยต้องดึงขึ้นมานะ
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็ดึง ค่ะ
ยกขึ้นแล้วดึงก็ไม่ออกอีกเพราะต้องกดลงด้วยนิดนึงนะต้องมีเทคนิคพอสมควรนะ
อืม มีเทคนิค
จะซื้อรถเบนซ์ทั้งทีต้องมีเทคนิคในการเปิดฝากระโปรงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
รุ่นนี้เป็นเครื่อง 271 เหมือนที่บอกนะครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะฮะอัดอากาศเข้ามานะเทอร์โบก็เหมือนรถดีเซล common rail ทั่วไปที่เป็นเทอร์โบนะฮะอารมณ์อะไรการดูแลก็ง่ายคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 184 แรงม้าเพราะฉะนั้นเองอัตราเร่งนะครับเกียร์ที่เปลี่ยนถึง 7 speed เนี้ยทำให้สมรรถนะเนี่ยตอบโจทย์ในการขับขี่ให้ สะดวกสบายรวดเร็วยิ่งขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองนะและอีกอย่างหนึ่งนะน้องเบนรุ่นนี้นะครับ นอกจากเป็นเทอร์โบนะครับนอกจากเป็นเทอร์โบแล้วนะครับอัตราเร่งนะครับก็ถือว่าดีนะฮะ0 ถึง
ค่ะ
100 อยู่ประมาณ 9 วินาที
อืม9 วินาที
นะครับ และที่สำคัญก็คือเทอร์โบเนี้ยทำให้ นอกจากจะเพิ่มแรงม้าแล้วครับก็คือทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้อยู่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ เธอก็ถือว่าประหยัด 16กิโล
ใช่ถือว่าประหยัด 16 กิโลเมตรต่อลิตรพูดง่ายว่าประหยัดพอๆกับดีเซล
ค่ะ
common rail ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองรุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมนั่นเองอ่ะมาต่อครับเดี๋ยวพามาดู นอกจากเครื่องยนต์นะครับเป็น 1,800 ซีซีนะครับ7 speed แล้วนะครับเป็นเทอร์โบสมรรถนะอัตราเร่งดีแล้วนะของแต่งเขาก็ให้มาเยอะนะครับอย่างแรกเห็นเลยนะล้อนะครับล้อนี่เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับล้อลาย AMG นะครับ 2 2 5 40 ขอบ 18 นะครับไอ้นี่ Blue Efficiency นะครับ เราจะเห็นความหรูหราของเขานะครับ ดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยนะครับ สามก้านนะครับมีตัว โครเมียมสีเงินเพิ่มความหรูหรานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวงมาลัยตัดนะที่เราเห็นรุ่นใหม่ๆของรถญี่ปุ่นเองพวงมาลัยก็จะตัดเหมือนสไตล์รถแข่งนะครับคอนโซลเองนะมี โครเมียมนะครับมีโครเมียมมี สีดำนะครับเน้นความเป็นสปอร์ตลงตัวอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวด้านข้างที่เป็นเบาะไฟฟ้าถ้าเป็น 180 อาจจะไม่มี option ตรงนี้นะแต่ถ้าเป็น AMG ที่เป็นตัวเนี้ยที่ให้มาเขาให้เบาะไฟฟ้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
จุดต่อมานะครับที่เป็นจุดที่ถือว่าเป็นความหรูหราและก็เป็น option หลังๆที่นิยมใส่กันน้องมากคือเป็นหลังคาแก้ว เราจะเห็นว่าหลังคานี้เป็นหลังคาแก้วเป็น
อืม
panoramic นะครับ เป็นพูดง่ายว่ามันจะเป็น two-tone นะครับพาด เต็มหลังรถมาเลย มันก็รู้สึกว่ารถคันนี้มันดู
ค่ะ
พูดง่ายว่าเป็น two-tone นะฮะ
ค่ะ
เพิ่มความหรูหราขึ้นมานะครับ ด้านหลังนะครับ มีโลโก้ AMG นะฮะคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG มานะครับ ยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่เคยใช้เลย เพราะฉะนั้นในคันนี้สภาพดีมากเจ้าของรักษาดีมากนะครับ แผ่นกันสะท้อนด้านหลังอุปกรณ์ทุกอย่างยังให้มาครบเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ลืมบอกไปเลขไมล์คันนี้ไมล์น้อยมากนะ
ไม่เท่าไหร่คะเมื่อกี้
เดี๋ยวนะขออนุญาตมาน้องนุ่นมาดู ถ้าจำไม่ผิดไมล์อยู่ที่100,000นะฮะ ขออนุญาต
โอ้
119,000นะครับรถปี 55 10 11 ปีปี
รถปี 2012
12 นี่ 11 ปีละ
ค่ะ
ไม่แค่119,000พูดง่ายก็ปีละ10,000กิโลเนาะก็ถือว่าใช้น้อยมาก
ค่ะ ถือว่าใช้น้อย
นะครับ แป้นเบรกต่างๆนะครับเป็น ของแต่งนะฮะเหมือนสไตล์รถแข่งสไตล์ AMG ที่เป็นแป้นกันลื่นโครเมียมนะครับแม้แต่บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างเรืองแสงไฟของ AMG พรมก็เป็น AMG นะครับเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับซึ่งพูดง่ายว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG ให้มาครบหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูนะครับ คันนี้นอกจากเป็นหลังคาแก้วแล้วนะครับ ก็ยังเป็น หลังคา2ท่อนนะครับ เพิ่มแสงสว่างนะเราสามารถเปิดหลังคาได้ นะครับ ครึ่งหนึ่งนะฮะ เพิ่มแสงสว่างนะมีม่านด้านล่างที่เป็นม่านกันแสงนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ออปชั่นให้มาครบมาก เป็นของแต่ง AMG ที่ ดูสปอร์ตทั้งภายนอกดูสปอร์ตทั้งภายในนะครับ
ค่ะ
สีดำยางก็ใหม่นะคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้สวยมากเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจอยากได้รถเก๋ง เขาเรียกสปอร์ตหรูดูดี ราคาไม่แพงนะ
ค่ะเดี๋ยวอัน
แนะนำเลยนะ น้องเบนเอาลงมา แนะนำเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ C180 เขาติด 200 นะฮะ
อ๋อ
แต่เขาเรียก C180 นะฮะ
C180
AMG ที่มีชุดแต่งจากโรงงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องนุ่นมาดูใกล้ๆอีกอย่างจุดหนึ่งนอกจากจะไมล์แล้วเนาะ นอกจากจะไมล์น้อยแล้วน้องเบน คันนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันเลยนะ
ค่ะ
รถคันนี้ 11 ปีไมล์119,000
โอ้เป็น
กิโลที่เราดูเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ฝากระโปรงยังไม่เคยขันเลยเพราะรถคันนี้บอกเลยว่ารถไม่เคยเคลมประกันรถไม่เคย
ค่ะ
มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ เครื่องเทอร์โบ
สวยเดิมทุกจุดเลย
สวยไหม
สวยมากเลย สวยเดิมทุกจุดเลย
นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะ
ค่ะ
ติดต่อที่น้องเบนเบอร์อะไรครับน้องเบน
เบอร์ 094-109-1164 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add LINE ได้นะคะ
ครับแล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าอยากจะซื้อได้ไหม
อยู่ต่างจังหวัดนี่ซื้อได้นะคะ ไม่ใช่แค่อยู่ต่างจังหวัดเรียกได้ว่าทั่วประเทศไทยเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถที่มงคลได้นะคะ
ครับซื้อเงินผ่อนได้ด้วยไหม
ซื้อเงินผ่อนก็ได้ ต้องบอกว่าซื้อผ่อนก็ได้ซื้อสดยิ่งดีนะคะเงื่อนไขแบบไหนอยู่ที่ลูกค้าเลยค่ะ
ครับ ครับ นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเองถ้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะฮะรถMercedes-Benz
ค่ะ
นะครับสมรรถนะสูงนะครับสภาพดีๆไม่น้อยๆอย่างนี้นะครับและที่สำคัญคือชอบที่สมรรถนะของเขานะสเปคของเขานะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเครื่องยนต์
ค่ะ อ่า
1.8 นะครับ
ค่ะ
เครื่องเทอร์โบรหัส M271 นะครับ184 แรงม้านะครับที่ 5,250 รอบต่อนาทีแรงบิดที่ 270 นะครับ
ค่ะ
อัตราสิ้นเปลือง 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ0ถึง100
16 ค่ะ
อยู่ประมาณ 9 วินาที
9 วินาที
นะครับและที่สำคัญนะครับ top speed เขา235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือน้ำมัน
อืมใช่ค่ะ
16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประหยัดน้ำมันมากนะคะ
นอกจากจะรู้แล้วใช้งานประจำวันนะฮะประหยัดน้ำมันมากด้วยนะครับก็น้องเบนเครื่องบล็อกนี้ก็อยู่ใน
ค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ
ตัวหลังๆมาว่าจะเป็น W207 W212 ก็ใช้เครื่องบล็อกนี้เลยเพราะในบล็อกนี้เป็นเครื่องที่ทนทานแล้วก็ประหยัดมากนะครับถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับติดตามรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรามีรถเข้ามาใหม่จะมารีวิวส่งให้ทุกท่านดูถึงบ้านนะครับขออีกครั้งน้องเบนเบอร์โทรน้องเบนเบอร์อะไรครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว เบอร์ 0941091164 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add LINE ได้ค่ะ
ครับผมถ้าสนใจรถยนต์มือสองนะครับสอบถามได้ส่งให้ถึงบ้านทั่วไทย
ค่ะ ใช่แล้ว
รับประกันความพอใจให้ช่างดูก่อนให้ศูนย์ตรวจสอบดูก่อนว่าไม่แท้ไหมสภาพเดิมไม่เคยน็อตไม่เคยขยับเหมือนที่เราว่าไหมลืมไปอย่างหนึ่งรู้ไหมลืมอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ลืมอะไรคะ
ลืมบอกราคา
อ๋อ <laughs> พูดมา
<laughs> จะจบอยู่แล้ว ราคานะปกติคันนี้เราขายอยู่ที่ 799,000 บาท
ค่ะ
นะครับคันนี้พิเศษสุดนะครับท่านที่ดูคลิปอยู่นะครับ
พิเศษสุด
759,000 บาทเท่านั้น
ๆ 700,000
ฟังไม่ผิดครับรถใหม่ประมาณ3 ล้าน
759,000 บาทนะคะโอ้ราคานี้แบบว่าราคาตลาดแตกนะคะ <laughs> ต้องรีบนะ
ถูกต้องเหลือ ถูกมากๆ นะโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะโทรหาน้องเบนได้เลยนะครับคันนี้อยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมาดูตัวจริงมาลองขับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมาทดสอบก่อนว่าสวยเหมือนที่เราพูดไหม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณนะทุกท่านที่ติดตาม
ต้องบอกว่าก่อนที่จะจบคลิปนะคะ นอกเหนือจากการรีวิวเนี่ย มันต้องมีคำถามเล็กๆน้อยๆเผื่อคนที่แบบกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่
ถามเยอะๆเลยครับ
น้องเบนมี 3 คำถามนะคะ 3 คำถามเด็ดๆที่เตรียมไว้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนน้องเบนจ๋า
ด้วยความที่ว่าหนึ่งแหละ เผื่อบางคนไม่เคยได้ใช้รถเขาเรียกว่าแบรนด์นี้ แต่กำลังมองหากลุ่มรถกลุ่มนี้อยู่ อยากจะมีรถกลุ่มนี้คันแรกเนี่ย นอกเหนือจากข้อดีที่พูดไปเมื่อกี้แล้ว อยากจะถามถึงข้อเสียบ้างค่ะ
ข้อเสียนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยหลายท่านที่ซื้อรถก็กังวลว่าเวลาซื้อรถ ค่ายยุโรปไม่ว่าจะเป็นเบนซ์เอง
ค่ะ
BM เอง จะกังวลในเรื่องค่าซ่อมแพงนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับสามารถเข้าเช็คศูนย์ได้ประเมินว่าอะไรเสียหายได้ไหม
ใช่แล้ว ค่ะ อืม ค่ะ
เช็คได้เลยที่ศูนย์เพราะระบบคอมพิวเตอร์ทุกอย่าง ศูนย์ดูแลให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ท่านที่กังวลว่าเวลาซื้ออะไหล่นะครับอะไหล่แพงซ่อมข้างนอกได้ไหมบอกเลยว่าข้างนอกนี่ก็มีเยอะอย่างอุบลเองมีหลายช่างเลยระดับอาจารย์
ค่ะ
นะครับอะไหล่เราสามารถซื้อข้างนอกให้ช่างทำให้ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในศูนย์เองต้องซื้ออะไหล่ของแท้จากเขาแต่ว่าอะไหล่นะครับอะไหล่เองข้างนอกเราก็สามารถสั่งได้ซึ่งบางทีมีอะไหล่แท้ก็ได้ในศูนย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไหล่ของถอดก็ได้
ของถอดก็ได้
อะไหล่เกรดเทียบก็ได้เพราะบางทีอะไหล่ในศูนย์เองก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นยี่ห้อของ Mercedes-Benz นะเพราะตอนนี้การที่ผลิตอะไหล่เอง
ค่ะ
body part ต่างๆเองเหมือนอย่างผ้าเบรกเนี่ยเบนซ์เองรุ่นใหม่ใช้ TRW
ค่ะ
เราก็สั่งของ TRW มาใส่ตรงรุ่นก็ได้ซึ่งสินค้าก็จะมีหลายเกรดหลายราคาอยู่ที่ความต้องการลูกค้าเพราะฉะนั้นเองการซ่อม
ค่ะ
service การบำรุงนะฮะที่เป็นหลายคนบอกอาจจะเป็นข้อเสียว่าซื้อรถมือสองมาแล้วต้องซ่อมเยอะ
ค่ะ
นะครับอย่างแรกคือรถเราเองเช็คให้สมบูรณ์เอาไปไม่ต้องเผื่อซ่อมอย่างที่สองเองจะซ่อมที่ไหนยังไงอยู่อุบลมีที่อู่ที่ไหนบ้างอยู่กรุงเทพไม่ต้องห่วงเลยอยู่จังหวัดใหญ่ๆนะครับก็จะมีอู่ที่เป็นช่างระดับอาจารย์ที่เขามีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นข้อเสียคือเขากลัวซ่อมแพงแต่ว่าถ้าซื้อกับเราเองเราจะบอกชี้เป้าให้ว่าจะไปหาคนไหนยังไง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือพลังโซเชียลทุกวันนี้เขาจะบอกนะช่างไหนเก่งไม่เก่ง
อ่าใช่ค่ะ
นะครับเหมือนอาหารอร่อยอ่ะทุกวันนี้นะครับอยู่ในซอยอยู่ในป่าก็ได้ขายเพราะ
ค่ะ
คนเข้าถึงเราได้มากขึ้น
เขาเรียกว่าคนจะมารีวิวให้
ถูกต้องถูกต้องซ่อมรถก็เหมือนกันครับมีอู่เก่งๆเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ซื้อรถไปสบายใจได้ว่าซื้อรถไปจะซ่อมที่ไหนนะครับแต่อย่างหนึ่งน้องเบนถ้ารถดีมันไม่ได้ซ่อมนะเพราะเขาเช็คมาหมดแล้วมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
มั่นใจได้นะคะเรื่องนี้และ
ครับ
คำถามที่สองค่ะคำถามที่สองถือว่าอาจจะเป็นคำถามที่หลายคนอยากสงสัยเหมือนตัวน้องเบนเองเนี่ยมองหารถกลุ่มนี้อยู่แต่เป็นรถคันแรกซึ่งยังมีข้อเปรียบเทียบอยู่ป้ายแดงกับมือสอง
อืม ครับ
ควรจะ มีวิธีการซื้อแบบไหน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คนจะซื้อรถใหม่หรือมือสองงี้เหรอ
ใช่เพราะว่าน้องเบนเนี่ยเหมือนไม่เคยมีเบนซ์เลยแต่อยากมีรถยี่ห้อนี้แต่อยากได้รุ่นนี้อยู่ควรที่จะดูเป็นป้ายแดงหรือมือสอง
อ่า อืม อืม โอเค ถ้ามีเงินเยอะซื้อป้ายแดงดีอยู่แล้วนะครับแต่ข้อดีของซื้อรถมือสองคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ราคาในเครื่องบินรถใหม่ประมาณ3
ค่ะ
ล้าน
โอ้
ถ้า1 ใน 3ก็เหลืออยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมแต่อีกหนึ่งเหลืออยู่700,000
ใช่ค่ะ 700,000
7 7 7 2 7 4 28ยังไม่ถึง1
เจ็ด
ใน 4ไม่ถึง 25% ของราคารถเลยนี่คือข้อดีนะเราประหยัดเงินไป4
ค่ะ ค่ะ
เท่านะครับทีเนี้ยถ้าได้รถดีมันก็ใช้งานไม่แตกต่างจากรถใหม่แต่สิ่งที่ลูกค้ากังวลคืออะไรกลัวซื้อไปแล้วได้รถไม่ดี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เราถึงบอกว่าถ้าซื้อรถกับเรามั่นใจได้ว่า ซื้อไปให้ช่างดูก่อนให้ศูนย์ดูก่อน
ค่ะ
นะครับว่าดีเหมือนที่เราว่าไหมนะคนขายอาจจะบอกว่าทุกอย่างดีหมดนั่นแหละแต่ว่าของดีก็คือดีนะครับไปตรวจที่ไหนก็คือดี
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้ดีหรือไม่ดีให้ลูกค้าเอาไปเช็คได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองความคุ้มค่านะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นรถคันแรกนะครับยังไม่เขาเรียกอะไร
อืม ค่ะ
ยัง จะซื้อรถคันแรกยังเงินไม่เยอะก็แนะนำรถมือสองนะครับแต่หาที่ดีๆหน่อยรถดีๆหน่อยใช้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เคยมีรถเลยแล้วสุดท้ายไปเพื่อก็ปวดหัวเลยก็จะ
ค่ะ อืม อืม
เป็นปัญหาอีก
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้ามันรถมือสองดีๆนี้ยังไงก็คุ้มค่ากว่าแน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะของวันนี้ถือว่าเป็นคำถามสรุปเลยนะคะเหมือนที่รู้คือรถมีสองจะมีคันเดียวในโลกนะคะนี่คือเสน่ห์ของรถมีสองนะคะ คำถามคือ ทำไมต้องซื้อคันนี้คันนี้มีเขาเรียกว่ามีข้อดีอะไรถึงจะต้องซื้อคันนี้
โอเคไอ้นี่บทสรุปเลยนะทำไมต้องซื้อคันนี้
ใช่ค่ะ
1ประหยัดกว่าไม่น้อยกว่า1ใน 4 2รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับสภาพดีแน่นอนและที่สำคัญไม่น้อยไม่แท้แค่
จ้ะ อืมค่ะ ไม่น้อยมาก
11,000 กิโล
ค่ะ
นะ3คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดมีทุกแต่งมีของแต่งเหมือนที่เราเห็นแล้ว AMG มันจะเป็นล้อ
ค่ะ
AMG นะครับทุกอย่างคันนี้คือของแต่ง AMG เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับทุกอย่างพวงมาลัยหรูหรามากนะ
ค่ะ อ่ะ
มองหลังคาก็ยังเห็นเลยว่าเป็นหลังคาแก้วพาโนรามิกนะครับสามารถเปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้คุ้มค่านะในเรื่องของรุ่นรถในเรื่องของราคารถในเรื่องของสภาพรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกคันนี้
โอเคค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นคำถามที่ คลายข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนาะถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่รีวิวแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะคือจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าเป็นรถปี 2012 นะ เพราะว่าโฉมของเขานั่นดูสวยทันสมัยเหมือนยุคนี้เลย เป็นยุคเขาเรียกว่าเป็นโฉมที่ไม่เอาไม่ตกรุ่นจริง ๆ นะคะ แม้ว่ารถผ่านมาจะ 10 กว่าปีแล้วใช้งานมา
ครับ
10 ปีแล้วค่ะ
สุดท้ายนะน้องเบน
ค่ะ
รถคันนี้รู้จักเจ้าของก็ดี
โอ้ประวัติดีด้วย
เขาเป็นคุณนายตำรวจซื้อไปก็จอดอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ไม่น่าละไม่นิดเดียว
นะครับ ก็ซื้อไปไม่ได้จอดไงเพราะมีรถประจำตำแหน่งมีรถคันอื่นขับคันนี้ก็ซื้อไปเหมือนกับว่าเอาไปจอด
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นานๆจะขับทีนึงนะครับ
อืม ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะ คุณมงคลจุลทัศน์นะคะ CEO ของบริษัทเรามากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมรีวิวแล้วก็ให้ความรู้กับน้องเบนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
วันนี้ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะ ถ้าสนใจโทรหาน้องเบน ฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 0941091164 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหรือว่าข่าวสารดีๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ